ดีคุณพลสิทธิ์สุทธิอาจนะคะ วันนี้ได้มีการโอนปัจจัยเข้ามาช่วยน้องโคกับทางศูนย์ไถ่ชีวิตโคกระบือโรงฆ่าสัตว์วัฒนามีทโปรดักต์นะคะจำนวน1ตัวในวันที่2ธันวาคม 2565 นะคะ ซึ่งน้องตัวนี้ที่เราได้ผูกเอาไว้ด้านหน้านะคะ คือตัวสัตว์ที่คุณพลสิทธิ์นะคะ ได้มีการเลือกเอาไว้ผ่านทางภาพถ่าย แล้วก็เจ้าหน้าที่ขออนุญาตแจ้งเพิ่มเติมนะคะ ในกรณีที่ทางผู้บริจาคมอบสัตว์ให้กับโครงการธนาคารโคกระบือเป็นผู้ดูแลต่อนะคะ ทางโครงการเขาจะมีเกณฑ์การรับสัตว์ค่ะ เพื่อให้เกษตรกรนำไปต่อยอดในการเป็นแม่พันธุ์นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้น้องตัวที่ทางผู้บริจาคได้ช่วยเอาไว้นะคะ รวมถึงตัวอื่นในคอกพักสัตว์ทั้งหมดตรงนี้ด้วยนะคะ น้องๆจะเป็นเพศเมียทั้งหมดเลย แล้วก็อยู่ในช่วงอายุนะคะ ระหว่าง1ปีครึ่งไม่เกิน3ปี และทุกตัวเราได้นำน้องเข้าตรวจกักกันโรคให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งผ่านกระบวนการกักกันโรคผ่านการตรวจสุขภาพนะคะ น้องตัวนี้ปลอดโรคแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของที่ทางศูนย์ดูแลเอาไว้นะคะ ซึ่งตอนนี้เรามีการจับสัตว์ยึดเอาไว้ เพราะว่า เราจะต้องดำเนินการฝังไมโครชิปแล้วก็ติดตัวเลขรหัสประจำตัวสัตว์นะคะ ให้กับน้องเขา ซึ่งตัวเลขรหัสที่เราใช้ติดให้จะเป็นเลขที่ทางราชการออกให้นะคะ เลขประจำตัวน้องนะคะ จะเป็นเลขรหัส 227005 BC 01597 นะคะ อันนี้เป็นเลขรหัสที่เราจะใช้ติดเข้าไปที่ใบหูเขานะคะ ซึ่งเป็นไปตามระเบียบราชการ และอีกหนึ่งขั้นตอนนะคะ คือการฝังไมโครชิปค่ะ ตัวไมโครชิปก็จะเป็นเลขรหัสเดียวกันกับเลขป้ายหูนะคะ ในหลอดยาจะมีตัวแคปซูลเล็กๆอยู่นะคะ มีขนาดเท่าเมล็ดข้าวสาร บรรจุนะคะ เป็นเครื่องส่งสัญญาณเลขรหัสประจำตัวสัตว์ตรงนี้ออกมาเมื่อใช้เครื่องสแกนไปยิงนะคะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะขออนุญาตนะคะ เริ่มดำเนินการเกี่ยวกับตัวสัตว์เลยนะคะ เพราะว่าน้องค่อนข้างที่จะดิ้นมาก เราไปรั้งเขาเอาไว้ เขาก็จะมีอาการกังวลนะคะ มีอาการเครียดก็จะดิ้น อันนี้เป็นอาการตามปกตินะคะ ตามธรรมชาติ ซึ่งน้องเจ้าหน้าที่เขาก็จะพยายามนะคะ ยึดสัตว์เอาไว้ให้แน่น เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายนะคะ ทั้งตัวสัตว์แล้วก็ตัวน้องเจ้าหน้าที่ อันนี้เป็นการฝังไมโครชิปนะคะ เราใช้วิธีฝังเข้าไปที่ใต้ผิวหนังนะคะ หลังใบหูเขา ตัวแคปซูลที่แจ้งเมื่อสักครู่นะคะ ก็จะเข้าไปอยู่ใต้ผิวหนัง ก็จะอยู่กับตัวสัตว์ไปตลอดเลย ส่วนขั้นตอนนี้นะคะ เป็นขั้นตอนการเจาะหู ซึ่งเป็นไปตามระเบียบราชการนะคะ เดี๋ยวเสร็จตรงนี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่นะคะ จะขออนุญาตปล่อยสัตว์เข้าไปก่อนนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องถูกรั้งไว้นานๆ เดี๋ยวจะมีอาการเครียดแล้วก็ส่งผลต่อการกินอาหาร ต่อจากนี้นะคะก็จะอยู่ในขั้นตอนนะคะ ของการดูแลเอาไว้กับทางศูนย์ก่อน เพื่อรอการส่งมอบไปให้กับเกษตรกรนะคะ ในโครงการธนาคารโคกระบือ ซึ่งตรงนี้ทางตัวโครงการธนาคารโคกระบือเองนะคะ เขาจะเป็นผู้จัดหาปลายทางมาให้ แล้วก็เราก็จะส่งสัตว์นะคะ ไปตามคำสั่งของทางโครงการ ขั้นตอนการทำประวัติเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตัวเลือดนะคะที่เราเห็นที่จมูกน้องเมื่อสักครู่นะคะอันนี้แจ้งเพิ่มเติม ตรงนี้เกิดจากการสนสะพายนะคะ เนื่องจากเขาถูกเลี้ยงมาในระบบขุน เพื่อส่งเข้าหน้าโรงฆ่าสัตว์นะคะ เขาจะไม่มีการหัดจูงมาก่อน เพราะฉะนั้นเวลาวันนี้ที่เจ้าหน้าที่นะคะไปโดนเชือกสะพายก็เลยทำให้มีเลือดไหลออกมา ซึ่งตรงนี้เป็นอาการปกตินะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีอาการอักเสบหรือมีอาการบวมนะคะ ที่นี่เรามีสัตวแพทย์สัตวบาลเข้าออกคอยดูแลให้ตลอด ซึ่งไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ หลังจากนี้ถ้าหากว่าน้องมี ได้รับการจัดส่งไปอยู่กับเกษตรกรในพื้นที่ไหนนะคะ ตรงนี้ทางศูนย์จะมีไลน์ส่งกลับไปแจ้งให้ผู้บริจาคได้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ และถ้าหากว่ามีการจัดส่งสัตว์ไปยังพื้นที่ปลายทางแล้วทางผู้บริจาคเองต้องการอยากจะติดตามตัวสัตว์ สามารถเอาเลขรหัสประจำตัวสัตว์พร้อมกับพื้นที่ปลายทางนะคะ สอบถามโดยตรงกับทางโครงการธนาคารโคกระบือได้เลยว่าน้องตัวนี้ไปอยู่กับเกษตรกรบ้านไหนเป็นยังไงบ้าง แต่ถ้าหากว่าไม่สะดวกนะคะ ก็สามารถติดต่อมาทางศูนย์ ให้ทางศูนย์ช่วยประสานงานให้ก็ได้ค่ะ ขั้นตอนในวันนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อนุโมทนาบุญนะคะ ที่เข้ามาร่วมช่วยน้องกับทางศูนย์ค่ะ